ตอนนี้เรามีแขกพิเศษที่จะมาร่วมทำเมนูสุดพิเศษนะครับ ปกติในช่วง 8 เมนูกับ 8 ดาราเซเลบในการทำเมนูลดน้ำหนักกับเรา ซึ่งวันนี้เรามีท่านผู้หญิงก้องปิยะ
ไม่ใช่ค่ะคุณวูดดี้ค่ะ
มาดามก้องปิยะ
มาดาม
พี่ก้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมพี่ก้อง
สวัสดีค่ะก็ได้
เมนูวันนี้ต้องบอกว่าเด็ดมาก ชื่อว่า
ค่ะ อันนี้เลยค่ะเป็นนะคะเป็นเบนโตะค่ะเมนูนี้นะคะคือเบนโตะแซลมอนค่ะงาดำค่ะ
ครับ เยี่ยมเลย
นี่ค่ะ
นี่ปกติแล้วเราทอดแซลมอนหรือทอดปลาในกระทะปกติแล้วเนี่ยนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นมัน
ค่ะ โอ้โหมันติดมัน
อย่างนี้ มันติดมันเอาไม่ออก
ติด
ใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่ติด
เพราะเป็นกระทะ Korea King
ใช่
Gold Series
แล้วบอกก่อนนะคะว่าปลาแซลมอนเนี่ยมีอะไรบ้างคะโอเมก้า
ครับ
นะคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพดีด้วยถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อ่ะแล้วก็
ข้าวกล้อง
เมนูข้าวกล้องปกติใช้ข้าวญี่ปุ่นแต่ใช้ข้าวกล้องแทนค่ะ
ครับ
ดีมากเก๋มากกระเทียมปกติถ้าเกิดเจียวกระเทียมในกระทะแบบนี้ไม่มีน้ำมันติดไหม
ครับ ครับ ติดครับ
อันนี้ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดขั้นตอนแรกก็คือเอาอะไรฮะ
เอางาขาวงาดำค่ะโปะไปที่ตัวแซลมอนนี่ค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ ลงเลยค่ะแป๊บเดียวก็ร้อน่เลยนะคะบอกก่อนนะคะไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ
นี ใช่ครับ นี่
นี่ค่ะเริ่มนะคะต้องจี่นะคะคือแซลมอนเห็นไหมคะไม่ติดกระทะค่ะไฟติดไหม
ครับ ไฟประมาณนี้ครับไฟประมาณนี้ไฟประมาณนี้ต่อครับคุณมาดูใกล้ๆมันทอดนี่มันจะติดกระทะ
ติดค่ะ เก๋ค่ะ นี่ติดไหม คุณเขียนสิ
คุณเห็นว่ามันติดไหมล่ะ
ไม่ติดนะสิ
คุณล่อนเลยคุณล่อนเลยล่อนเลยนี่
บอกก่อนนะคะกระทะใบนี้มันดีตรงไหนรู้ไหมคะมันเคลือบหินอ่อนนินทองถึง8ชั้น
ครับ
เก๋ตรงนี้ค่ะ
ถูกต้อง
เบาด้วยและมันมีระบบเทคโนโลยีใหม่คืออะไรคุณรู้ไหม
Nano Silver Coating
โลลดมันช่วยเรื่องอะไรคะแบคทีเรียค่ะ
ถูกต้อง
นะคะถ้าเกิดคุณมีอาหารหมักหมมอยู่บ่อยๆจะมีแบคทีเรียเกิดขึ้นเราจะเกิดร่างกายที่ไม่แข็งแรงปกติใช้กระทะเทฟลอนค่ะแล้วก็กระทะเหล็กนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันเยอะๆเมื่อก่อนอ้วนมากเลยคุณวูดดี้น้ำหนักขึ้นนี่ลงไป10
ครับ ครับ
โลแล้วนะคุณรู้ป่ะ
เพราะว่าปกติคุณทอดคุณใช้น้ำมันไงมันมีพวก trans fat ซึ่งตอนนี้ trans fat นี่จะบอกว่าอันตรายมาก
ใช่ มากไหม
ใครที่ยังบริโภค trans fat อยู่นี่เอาสุดๆนะครับที่บ้านเนี่ยทุกเมนูที่เราทำเนี่ยมันกลายเป็นเมนูลดน้ำหนักซึ่งไม่ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปมันดีจะตายก็เลยหลงรัก Korea King นะครับ
แต่เราเอาเสร็จแล้วนะคะแซลมอนพักไว้ก่อน โอ้โหคุณพูดสิคะชุดเพิ่งใส่ใหม่ค่ะ ใส่ข้าวไปนะเป็นข้าวกล้องนะคะแทนข้าวญี่ปุ่นนะคะใส่นี่ค่ะถั่วลันเตานะคะตามชอบค่ะนะคะไม่พอค่ะใส่นี่ค่ะ
ครับ ครับ ครับใส่อะไรเอ่ย
แครอทไม่พอค่ะ
นี่ สังเกตไหมว่ากระเทียมมันไม่ติดกระทะเลย
ไม่ติดเลยค่ะ
ไม่ติดนะฮะ
แล้วก็นี่ด้วยค่ะข้าวโพดจะสวยมากน่ารับทานและก็ใส่ที่นี่นะคะ
ข้าวโพด ครับ อะไรฮะ
ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวอย่าเยอะอย่าเยอะนิดเดียวโอเคกำลังดีนะครับ
แล้วก็โทษนะคะ
เห็นไหมครับซีอิ๊วขาวก็ไม่ติดกระทะด้วยเช่นเดียวกัน
ใส่ผักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะคะคุณพุทธิขาแม่พิมพ์ค่ะ
นี่ ครับ
นะคะ คว่ำค่ะคว่ำลงไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องต่อโอ้ยพยายามมากเลย
คว่ำแล้วค่ะ ค่อยๆเปิดออกค่ะเป็นรูปหัว่ใจ
นี อายองฮาเซ
รูปหัวใจ
นี่อายองฮาเซโย
โยน โย เสร็จแล้วปุ๊บคุณวู้ดดี้ก็เอาปลาแซลมอนนี่นะคะวางไว้ข้างๆค่ะ
ครับ ปกติแล้วนะถ้าเป็นกระทะแบบอื่นเนี่ยมันจะยังไงฮะ
ทำความสะอาดยากค่ะต้องแช่น้ำค่ะ
ครับ
แล้วนี่เป็นเมนูอะไรคุณวู้ดดี้คะ
เมนูสุดพิเศษนะครับ 60 Day Challenge 8 เมนูกับ 8 ดาราเซเลบที่ทำให้คุณทานแล้วเนี่ยลดน้ำหนักได้
จากกระทะอะไรคะ
Korea King Gold Series ซึ่งเราจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากคุณผู้ชมหลังจากนี้เป็นต้นไปห้ามเปลี่ยนช่องดูเลยครับ